สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ 14 นะครับ 14 นะวันนี้ก็เป็นวัน สีส้มนะครับวันสีส้มนะ วันสีส้ม วันพฤหัสบดีนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะวันละ2คลิป2รอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะสำหรับอันนี้ก็คือรอบเช้านะครับ 9:30 นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลข ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด่นเช้านี้มีอะไรบ้างนะครับเด่นเน้นบนนะครับนี่ที่เช้านะครับ7890นะ พอเน้นที่890นะครับ890นะครับ ครับ890เน้นตรงนี้นะครับ890นะครับแล้วคู่ของเขาก็มี890คู่ของเขาก็เป็น345นะครับ ขอเลือกที่2 3 4 5แล้วกันนะครับ2ตัวรองนะ3 4 5นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ จับคู่เลยค่ะเนี้ย3883 4884 5885ใครชอบ2ก็จัดใส่นะครับ ครับ3993 4994 5995นะครับส่วนอีกตัวก็0นะครับ3003 4004 5005นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินนะ890 345นะครับ ตัวรองก็คือ2ก็แล้วกันนะครับ นี่คือ เช้า3 4 5ตัวรองคือ6เหรอ3 4 5 6อ๋อ ทำผิดขออภัยด้วย3 4 5 6นะ3 4 5 6นะครับ3 4 5 6นะครับ ตามนี้นะครับอันนี้คือชุดเด่นนะจะเน้นสีไว้ให้นะครับชุดเด่นนะ ก็คือจับคู่จากตรงนี้แหละ3 4 5นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ3 4 5ครับ มาดูคู่เขาที่ขายมาดู ใกล้ๆหน่อยสิว่ามีอะไรบ้างนะครับ เด่นเน้นบนนะครับ7890นะขอเลือกที่890นะครับ890นะครับ890คู่กับ345นะครับตามนี้นะครับในกรอบนี้นะ38 48 58 39 49 59นะครับเด่นสุดนะตัวรองคือ3นะครับตามนี้ครับ ตามนี้นะครับตัวรองคือ0นะครับ0นะครับ เอามาดูสายรูดสายวิ่งสิคราวนี้7 8 9ปกติอาจารย์จะเน้นที่เลขคี่นะ คราวนี้ขอเน้นที่เลขคู่ก็แล้วกันนะครับ ลอง 9นะครับ ครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยครับ8กับ9นะครับ8กับ9นะครับ ส่วนคู่เจาะตรงนี้นะครับส่วนชูวินนะครับชูวินนะตรงนี้นะครับดูให้ดีนะครับคู่วินนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบ6ก็ไม่ต้องเอามาใส่ใครชอบ6ก็เอามาใส่นะครับให้มันเป็น7ตัวนะครับ7ตัวก็พอไหวอยู่เนาะครับประมาณนี้นะครับวันนี้คือเช้า 9:30 นนะครับ 9:30 นนะครับ 9 โมงเช้านะครับพบกันใหม่หุ้นนี้คืออีบ่ายเช้านี้ก็ตามนี้นะครับ8กับ9นะครับ เน้นบนนะครับใครจะกันล่างไว้ด้วยก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ จบข่าวนะครับพบกันใหม่หุ้นนี้คือบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนี้คือเช้าก็ตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านดวงดีนะเฮงๆๆๆนะเช้าๆนี้นะมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะครับก็คือเงินเงินเงินนั่นแหละครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จน มั่นคง มั่งคั่ง มั่งมีครับ